สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่ เอซีเวนิชกับยูเวนตุสนะครับ เจ้าบ้านเอซีเวนิชนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังเบิงคาดหวังเอียงบ่ได้นะครับ เกมในลีก 10 เกมหลังสุดก็เป็นการชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 6 เกมด้วยกันนะครับ แถมยังเป็นการแพ้รวดในลีกมาแล้วถึง 6 นัดติดต่อกันด้วย ขณะที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มเบิ่งค่อนข้างกระเตื้องขึ้นมาแน่นะครับ พอเกมในลีกหาเกมหลัง ของพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง 4 เกมด้วยกัน และเกมนี้ยูเวนตุสเองของเขาก็ต้องบุกมาเจอกับงานที่มองว่า ก็บ่ได้ถึงกับเป็นงานปานใดนะครับ เพราะเกมนี้จะบุกมาเจอกับทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้ ที่นอกจากศักยภาพทีมและภาพรวม จะเบิ่งเป็นรองแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มนั้นก็ยัง อาการก็ยังเบิ่งปอแปะนะครับ มาอย่างต่อเนื่องอยู่ตามทรง เฮ็ดให้เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนยูเวนตุสที่ยังเบิ่งเหนือกว่า ในทุกด้านทุกมุมนะครับ น่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้นะครับ น่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาด ได้ด้วยนะครับ เกมนี้เห็นควรมาเหลือเชียร์ยูเวนตุสนะครับ ฟันธงยูเวนตุสนะครับ น่าจะเก็บ 3 แต้มได้สบายนะครับ ใส่สกอร์สูงไม่พร้อมนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ